สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมรถกระบะ Mazda BT ห้าสิบ ค่ะ ของลูกค้านะคะจะเป็นตัวเตี้ยค่ะ วันนี้มาใส่ล้อของ Ford ขอบ สิบหก นะคะ โลโก้สามารถเปลี่ยนได้ลองเทียบให้ลูกค้าดูนะคะ ว่าจะใส่โลโก้ของ Mazda หรือว่าจะใส่โลโก้ของ Ford ดีนะคะ พี่เขาบอกว่าเอาโลโก้ของ Ford นะคะมันจะดูสวยกว่า อันนี้ในกรณีที่ลูกค้าไม่ซีเรียสนะคะ ใส่อันไหนก็ได้ค่ะ โลโก้เก่าหนูก็จะเอาให้ลูกค้ากลับบ้านนะคะ แต่ว่านะคะจะเปลี่ยนสเปคยางนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าของลูกค้าเป็นตัวเตี้ย ส่วนแม็กรุ่นนี้นะคะจะเป็นกระบะ Ford ตัวสูง ลูกค้าอยากได้ยางสเปคเดิมนะคะ อันนี้ยางที่ติดมากับตัวเดิมจะเป็นเบอร์ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะนะคะ ได้เลยค่ะจัดให้นะคะ นานๆนะคะจะเห็นรีวิวรถกระบะ Mazda ค่ะนะคะ เพราะว่าจะทำรีวิวตามรถลูกค้าที่เข้ามาเปลี่ยนหน้างานค่ะ ถ้าเป็นล้อ Mazda ตรงรุ่นเลยไม่มีค่ะนะคะสำหรับพี่ๆที่ใช้ Mazda BT ห้าสิบ Pro ตัวสูงนะคะ มาใส่ของ Ford ได้ค่ะ มีทั้งขอบ สิบเจ็ด ขอบ สิบแปด ขอบ ยี่สิบ ของ Everest ก็ใส่ได้ค่ะ พี่ๆชื่นชอบนะคะ แวะเข้ามาดูที่หน้าร้านก่อน ลองเทียบให้เลือกได้ค่ะนะคะ แนะนำเป็นทางเลือกนะคะ โลโก้ก็สามารถเปลี่ยนได้แบบที่น้องแจ้งในคลิปนะคะอ่ายางจะเป็นสเปคเดิมเลยค่ะ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ใหม่มากๆเลย ใหม่ทั้งยางแล้วก็สัปดาห์ค่ะ มีของให้ลูกค้าได้เลือกหลายชุดนะคะ อันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ดูหน้ายางชัดๆค่ะ ยี่ห้อยางนะคะ ก็จะเป็นสเปคเดิมเลยก็คือ Bridgestone Duravit รุ่น อาร์ หกหนึ่งหนึ่ง ค่ะ ยางเบอร์นี้แกะมาจาก Isuzu ค่ะ คันนี้จบที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ รวมเทิร์นเก่าเรียบร้อยค่ะ เปลี่ยนน็อตใหม่ให้เสร็จสรรพเลยค่ะนะคะ จัดว่าคุ้มมากนะคะ ได้เฉพาะยางไปก็คุ้มแล้วค่ะลูกค้าค่ะ อันนี้เหมือนซื้อยางแล้วแถมแม็กเลยค่ะ เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ แวะมาก่อนได้นะคะ เพราะว่าช่างจะแนะนำได้ดีกว่าแอดมินนะคะ ได้เห็นภาพได้ลองใส่บางตัวมันใส่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ แวะมานะคะ